สวัสดีจ้ะพี่น้อง อันนี้เราก็เอาสูบน้ำเข้าบ่อนี่เนาะจ้ะ เข้าบ่อที่เราจับปลาก้นบ่อไป เราเตรียมน้ำไว้จ้ะ สั่งลูกปลามา ลงแล้วมื้อนี้ ว่าสิลงประมาณจักสี่หมื่นโตนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเราสิแบบ สิไปผสมด่าง มาสาดน้ำเนาะค่ะ ปรับสภาพน้ำฆ่าเชื้อน้ำ เราสูบน้ำเข้าใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน นี่แหละจ้ะ ใส่น้ำประมาณเท่านี้แหละจ้ะ สูบน้ำจากบ่อนี่อะจ้ะพี่น้องนี่ บ่อนี่น้ำกระลาย บ่อปลาเบญจพรรณนี่จ้ะ นี่สูบมาเข้านี่ บ่อนี่มื้อนี้เราก็กินโค้งได้และจ้ะพี่น้อง ปลาดีขึ้นแล้วจ้ะ บ่มี รอยบ่มีหยังแล้ว จ้ะ มื้อนี้ก็กินโค้งได้แล้ว ลุงซอก็เฮ็ดสะพานใหม่แล้ว นี่เอาเสาปูนมาตรฐานแล้ว ที่แรกก็สะพานไม้ มันผุแล้ว นี่ก็เฮ็ด สะพานใหม่แล้ว ใส่เสาปูนพี่น้อง พอดีเราก็เฮ็ดสูง ขึ้นจากพื้นแน่ เราพอดีเราก็ถอยรถซาเล้งเข้ามา เราก็ลากอาหารใส่พอดี กะพอดี นี่จ้ะ พานปูน เดี๋ยวเราก็เอาอาหารมาตั้งเหยียบลงมันก็สิลงเรื่อยๆแหละ ตอนนี้มันก็สิสูงแหน่จักหน่อย จ้ะ เครื่องสูบน้ำเข้า สภาพน้ำก็ดีอยู่พี่น้อง เราบ่ต้องปรับหยังหลาย เพราะมันเป็นน้ำบ่อ เราบ่ต้องปรับหลายอย่าง นี่จ้ะน้ำด่าง สมเข้มข้นเนี่ยพี่น้อง ปรับสภาพน้ำ ก่อนเราสิเอาปลาลง มันเป็นบ่อเก่าพี่น้อง เราบ่ต้องเฮ็ดอิหยังหลายอย่าง เราแค่สาดปูน เราก็สาดปูนไปแล้ว ตอนเราสิเอาน้ำเข้า ก็สั่งลูกปลามา เขาก็ยังบ่ทันได้รู้นะพี่น้องว่าสิได้ไซส์ใด เดี๋ยวตอนเอาปลามาลงเราสิเบิ่งกันอีกเที่ยหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ แล้วมันก็เจือจางไปกับน้ำพี่น้อง ก็น้ำใสๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เราควรสิใส่ด่าง นี่จ้ะ เดี๋ยวเราเบิ่งตอนลูกปลามาอีกเที่ยนึงนะพี่น้อง